ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับข่าวครับ Roblox เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ข่าว Roblox วันนี้ครับมีอัปเดตนะครับมากมายครับตั้งแต่ข่าวครับที่ต่อเนื่องนะครับจากตอนที่แล้วครับ แล้วก็ข่าวครับประเด็นใหม่ครับที่เกิดขึ้นนะครับกับ Roblox ที่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับแทบทุกวันนะคุณผู้ชม ซึ่งในคลิปวันนี้ครับก็มีข่าวดังนี้ครับ ตั้งแต่ข่าวครับที่เกมอย่าง Friday Night Boxing นะครับประกาศนะครับเลิกอัปเดตเกมแล้วนะครับ เนื่องจากปัญหาบางอย่างครับที่มันไม่ปกติครับ แล้วก็ข่าวครับของตัว Lamboghini ครับที่มีการขายครับ Limited แต่ว่าของรางวัลแถมครับคือการพาไปทัวร์ครับศูนย์รถครับ Lambo ครับ และข่าวครับของตัวระบบ Roblox ครับที่ไปให้นะครับติ๊กถูกกับตัวของกลุ่มสร้างเกมครับ R63 ครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ Roblox กันแน่ เดี๋ยวในคลิปวันนี้ครับเราจะมาอัปเดตนะว่าช่วงที่ผ่านมาครับมันเกิดอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ และใครชื่นชอบนะครับไอเทมครับ UGC นะครับ ไปซื้อกันได้นะครับตุ๊กตา BadForm นะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับ มาที่ข่าวแรกวันนี้ครับ ข่าวแรกวันนี้ครับต่อเนื่องนะครับจากคลิปเมื่อครั้งก่อนที่ผมเคยพูดไปนานแล้วกับประเด็นครับที่ตัวของ DevX นะครับหรือว่าเจ้าของ DevX ครับอย่างทีเพาที่เนี่ยที่โดนข่มขู่นะครับจะโดนแฮ็กนะครับโดยกลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งล่าสุดนี้ครับจาก Twitter RTC นะครับกลุ่มแฮกเกอร์ที่ว่าครับมีการบอกชื่อมานะครับว่ามีชื่อว่า Alpha V ซึ่งณตอนนี้ครับกลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มนี้ครับโดนจัดการนะครับโดยทาง FBI อยู่นะครับ คือมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะที่มี FBI ครับมาเกี่ยวข้องนะครับ เนื่องจากว่าตัวของแฮกเกอร์กลุ่มนี้เจาะจงนะครับจะไปเล็งที่ตัวของบริษัทครับที่พอที่แล้วก็ Roblox ด้วย ซึ่ง Roblox เนี่ยมันมีลูกค้าเยอะนะครับที่ใช้ตัวของ DevX ทำให้ทาง FBI นะครับมาจัดการนะครับกับเรื่องนี้ เป็นข่าวที่ดีครับเนื่องจากว่าหลายคนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะคิดมากครับกับเรื่องของ DevX นะครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับใครที่กลัวว่าเฮ้ยใช้ตอนนี้มันจะโดนแฮ็กไหมข้อมูลหลุดไหมไม่หลุดแล้วนะครับณตอนนี้นะครับปลอดภัยแล้วนะครับหลายคนที่กังวลนะครับเรื่องนี้นะครับ มาที่ข่าวต่อไปครับ ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวนะครับเกี่ยวข้องกับเกมอย่าง Friday Night Boxing เอาจริงๆคือเกม Friday Night Funkin' เนี่ยก็ไม่ได้อัปเดตมานะครับประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับถือว่านานมาก ซึ่งเกม Friday Night Boxing ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เหมือนจะต้องเลิกอัปเดตไปครับในช่วงปีนี้ ซึ่งสาเหตุครับมันไม่ใช่เรื่องที่คล้ายคลึงกับ Friday Night Funkin' นะครับแต่ว่ากลับเป็นเรื่องครับของปัญหาครับที่โดนข่มขู่ครับจากผู้เล่นครับบางกลุ่ม คือผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จากตัวของทวิต RTC เนี่ยเขาบอกมาประมาณนี้นะครับ โดยมันก็ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากทวิตเตอร์นะครับของคนที่อยู่ในกลุ่มของเกมนี้นะครับที่ออกมาแชร์นะครับหลายอย่างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับการที่ปัญหาส่วนตัวบ้างที่คนสร้างเกมครับต้องการนะครับอยากจะพักอะไรบ้าง แต่ที่มันเด่นสุดเลยคือเรื่องของการที่ว่าคนสร้างเกมนะครับบอกว่าเขาเนี่ยโดนข่มขู่นะครับจากกลุ่มคนนะครับบางคนที่จะข่มขู่ครับทำร้ายบ้างอะไรบ้างแล้วก็มี stalker ด้วย คืออันนี้เอาจริงก็น่ากลัวนะครับ ซึ่งมันส่งผลครับให้คนสร้างเกมเนี่ยครับต้องตัดสินใจนะครับเลิกอัปเดตไปนะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าปัญหาที่เนี้ยที่เขาบ่นมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก community ของ Friday Night Funkin' ด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าหลายอย่าง แต่ที่ทราบเลยคือคนสร้างเกมนี้ครับน่าจะรู้สึกเหนื่อยครับแล้วก็รำคาญนะครับกับการโดนข่มขู่นะครับกับเรื่องนี้ คือถ้าเป็นผมผมก็กลัวครับที่อยู่ดีๆเนี่ยมันจะมีคนมาขู่ฆ่านะครับประมาณนี้ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับในมุมของคนสร้างเกมนี้ด้วยนะครับแต่ว่าอนาคตของเกม Friday Night Funkin' ครับใน Roblox เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปครับต้องติดตามดูนะครับเพราะตอนนี้2เกมใหญ่ครับในตอนนี้ครับไม่มีการอัปเดตใหม่แล้วนะครับณตอนนี้นะครับ มาที่เรื่องต่อไปครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับ Limited เช่นเคยนะครับแต่ว่าอันแรกนะครับเกี่ยวข้องกับ Dominus อันใหม่ ล่าสุดนี้ครับจาก Twitter ของ Linley นะครับที่ออกมาแชร์ว่ามี Dominus ครับมาใหม่นะครับ4ชิ้น ผมต้องขอย้ำหน่อยหนึ่งนะว่าโอกาสที่มันจะเป็นของขายหรือของแจกฟรีเนี่ยยังเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเทรนด์ของ Make a Wish ด้วยที่ไอเทม Limited บางชิ้นนะครับมันจะกลายเป็นของ Make a Wish นะครับแต่ว่าจากข้อมูลของตัวลินลี่เขาบอกว่ามันมี 1 ชิ้นครับที่มีชื่อเรียกว่า Holiday ซึ่งโอกาสครับที่หลายคนนะครับจะซื้อได้นะครับหรือเก็บได้เนี่ยมันยังมีอยู่นะครับอีกอย่างคือมันมี 4 ชิ้น ผมไม่มั่นใจว่า Make a Wish ครับจะทำ Dominus เนี่ยติดกัน 4 ครั้งเลยหรือเปล่านะครับแต่ว่าน่าจะไม่นะครับต้องลุ้นดูนะว่าจะขายนะครับหรือเปล่าหลายคนจะเก็บได้ไหมต้องติดตามดูต่อไปนะครับเผลอๆเนี่ยเป็นของ dev หรือเป็นของคนสร้างเกมนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของ Hack Week พอดีนะครับ Hack Week เนี่ยเป็นช่วงที่ Roblox เนี่ยจะมาประกาศอัปเดตเกมทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นไปได้นะว่าหมวกเหล่านี้ครับจะเกี่ยวข้องครับกับ Hack Week นะครับต้องรอดูต่อไปนะครับ มาที่อีกหนึ่ง Limited Item ครับแต่อันเนี้ยไม่ใช่ของ Roblox นะแต่เป็นของ UGC นะครับจากทาง Lamboghini คือเรื่องนี้ปกติผมไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะแต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องนึงที่ผมสนใจมากนะครับในช่วงนี้เนื่องจากว่าล่าสุดนะครับประมาณไม่กี่วันก่อนนะครับทางบริษัทครับ Lamboghini ครับทำการปล่อยนะครับตัวของหมวกครับ Limited 1 ชิ้น ที่ขายนะครับแค่ 3 ชิ้นเท่านั้น ก็คือหมวกครับกระทิงทองนะครับของ Lamboghini ซึ่งด้วยความที่ว่าไอเทม Limited เนี่ยครับมันมีน้อยมาก ตัวทีม Lamboghini ครับแกขายครับแพงถึง 1,500,000 Robux เลยครับ ซึ่งประเด็นเลยคือหมวกชิ้นนี้ครับมันมี Exclusive ครับเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษที่คุณเนี่ยครับถ้าใครที่ครอบครองครับจะมีสิทธิ์นะครับไปทัวร์บริษัทของ Lamboghini ได้ อันนี้คือมันแปลกมากเพราะว่ามันไม่เคยมี Limited เจ้าไหนนะครับที่มีอะไรแบบนี้มาก่อน อย่างมากสุดก็แค่เป็น buff ภายในเกมนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือคุณสามารถไปเที่ยวนะครับที่บริษัทจริงได้ ใครอยากซื้อตอนนี้ครับไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่ามันหมดไวมาก ประมาณไม่ถึง 10 นาทีครับก็หมดนะครับ เพราะว่ามันขายแค่ 3 ชิ้น ซึ่งคนครอบครองส่วนใหญ่ครับน่าจะเป็นคนสร้างเกมของ Roblox นะครับที่มีเงินเยอะนะครับหนึ่งในนั้นครับก็คือคนสร้างเกมครับของ Catalog Avatar Creator ด้วยนะครับที่ได้ไป คือตีเป็นเงินไทยก็สูงอยู่นะ ราคาเนี่ยประมาณ 432,000 บาทนะครับ พูดง่ายๆว่าไอ้เงินประมาณเนี้ยเอาไปทัวร์ครับบริษัทแลมโบได้ แต่ปัญหาคือเขาไม่รวมค่าเดินทางนะครับ ใครอยากเดินทางไปอิตาลีก็ต้องเสียตังค์เพิ่ม แต่ว่าเป็นหนึ่งใน Limited Item ที่ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ต้องดูว่าอนาคตนะครับ มันจะมี Limited ครับทำนองนี้เนี่ยมาเพิ่มอีกไหมนะครับ ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะพลาดไปแล้วนะสำหรับหลายคนนะครับนะ มาที่ข่าวต่อไปครับ ข่าวนี้ครับเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับปัญหา Roblox ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับถูกแชร์นะครับโดยทาง Twitter นะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง Ruben Sim ที่ออกมาแชร์ข้อมูลครับจากตัวของ MFD ผมหาข้อมูลไม่เจอว่า MFD เนี่ยครับมันคือกลุ่มอะไรนะครับ แต่ว่าจากข้อมูลที่เขาแชร์มานะครับ มันน่าสนใจมากนะครับ จากข้อมูลครับของตัว Ruben Sim เขาแชร์มาว่าทาง MFD ครับค้นพบนะว่าระบบการ report Roblox เนี่ยครับมันไร้ประโยชน์มาก เพราะจากข้อมูลที่เขาบอกมาครับคือตัวของ Account นะครับที่มีปัญหานะครับใน Roblox เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเป็น Account ที่แต่งตัวครับเกี่ยวกับทางเพศนะครับเป็นแบบโป๊เปลือยอะไรพวกนี้หรือว่าเชิงยั่วยวนนะครับที่เขาเนี่ยไปพบเจอเนี่ยสูงถึง 200 Account นะครับอันนี้คือจำลองนะคุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าทั้งหมดนะครับซึ่งเขาบอกว่ามี 100 Account ครับที่ report นะครับกับอีก 100 นะครับที่ปล่อยไว้ผ่านไปครับ 72 ชั่วโมงครับหลังจากที่ report ไปนะครับสรุปมาคือ Roblox เนี่ยไม่ทำการแบนนะครับสัก Account เดียว ตรงนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ก็เป็นประเด็นหลายคนพูดกันเยอะนะครับเพราะว่าถ้าใครที่สังเกตมาสักพักนึงจะเห็นได้ว่าระบบการ report Roblox เนี่ยมันแทบจะไม่ทำงานเลย ส่วนใหญ่คนที่โดนแบนครับจะโดนแบนจากการที่เป็นระบบตรวจสอบ auto มากกว่า แล้วก็จะไป auto กับพวกตัวของคำหยาบจะมากกว่านะครับ แล้วก็พวกไอเทมที่มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ผิดกฎอะบางชิ้นนะครับ แต่ว่ามันก็โดนด้วยนะครับ คือ Roblox เนี่ยแกละเลยนะครับกับตัวของ Account ประเภทนี้เยอะมากพวกแฮกเกอร์พวกคนแต่งโป๊แต่งเปลือยพวกนี้เป็นต้น นะครับ ก็ไม่ชัวร์นะว่า Roblox เนี่ยแกมองเพิกเฉยหรือว่าแกมองว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนที่แก้ไขไม่ได้หรือเปล่า นะครับ แต่ว่าเห็นได้ชัดว่า Roblox ครับก็มีปัญหานะครับกับเรื่องของ Account นะครับในเกมที่เน้นครับแต่งตัวนะครับหรือขายไอเทมนะครับเชิงโป๊เปลือยอยู่นะครับในส่วนนี้ อีกข่าวหนึ่งครับ อันนี้ก็ยังอยู่กับ Ruben Sim เช่นเคยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับติ๊กถูกของ Roblox ถ้าใครจำได้ครับไอ้ติ๊กถูก Roblox เนี่ยคือผมเคยบอกไปนะว่ามันเป็นการยืนยันนะว่าตัวเนี้ยครับเป็นตัวจริง นะครับ แต่ว่าปัญหาข้อหนึ่งของติ๊กถูก Roblox ที่มันไม่เหมือนติ๊กถูกที่อื่นนะครับ ก็คือ Roblox เนี่ยครับมันให้ติ๊กถูกนะครับตามจำนวนครับการซื้อขายไอเทมหรือจำนวนความฮิตของไอเทมหรือการเข้าเกมพวกนี้เป็นต้นนะครับที่คนสร้างนะครับทำได้ ซึ่งประเด็นเลยคือมันมีอยู่หนึ่งกลุ่มครับที่ได้รับนะครับติ๊กถูกนะครับใน Roblox ไป ซึ่งกลุ่มนี้ครับมันมีชื่อว่า Goose in Red นะครับ ซึ่งปัญหาเลยคือกลุ่มนี้ครับ มันไปสร้างเกมครับที่เป็นแนวครับ R63 ด้วย ผมย้ำนะว่า R63 ซึ่งหลายคนยังเถียงกันอยู่นะว่าเฮ้ยไอเกมประเภทนี้มันโอเคหรือเปล่า แล้วพอมันมีติ๊กถูกเนี่ยครับไปปรากฏครับในเกมของพวก R63 เนี่ยครับหลายคนยิ่งงงเข้าไปใหญ่ครับจนรูเบนซิมเนี่ยแกไปแซะว่า Roblox นะครับแกอนุญาตนะครับ R63 หรือเปล่า ซึ่งต่อมาครับพอเรื่องนี้ครับถูกแชร์ไปนะครับ ทาง Roblox ครับก็ไปตรวจสอบนะครับกลุ่มของ Goose in Red มานะครับแล้วก็ทำการปิดนะครับตัวของเกม R63 นะครับหลายเกมที่กลุ่มนี้เนี่ยเคยสร้างไว้ ถึงแม้ว่ากลุ่มนี้ครับจะได้รับตัวของติ๊กถูกอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับกับทาง Roblox คือมันมีคนลือนะว่าไอ้ติ๊กถูก Roblox เนี่ยครับเขาให้นะครับแบบ auto ด้วย ซึ่งมันเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ดีนะคุณผู้ชม คือมันควรจะเป็นแบบว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ auto ดิต้องเป็นคนตรวจสอบ แต่ว่าอันนี้ครับใช้ระบบ auto ครับกลายเป็นว่าถ้ากลุ่มคุณเนี่ยครับมีคนที่ซื้อของเล่นเกมถึงเกณฑ์เนี่ยมันก็ได้ติ๊กถูกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านครับการตรวจสอบ ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อบกพร่องครับของ Roblox นะครับในส่วนนี้ต้องดูว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับทั้ง 2 อย่างนี้นะครับทั้งการแบน player แล้วก็ติ๊กถูกของ Roblox นะครับที่ให้แบบ มักง่ายนะครับ งั้นนี่ก็คือข่าวทั้งหมดครับของ Roblox นะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชื่นชอบอันไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับและขอขอบคุณนะครับสมาชิกช่องเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม